เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DMK Gaming กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ WOW of Roleplay กันอีกเช่นเคยนะจากคลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวกันไปนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำงาน ภายในเซิร์ฟเวอร์ให้ดูนั่นเองเนาะ งานภายในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีต่างๆนานาให้ทำมากมายเลยนั่นเองนะ และจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น จุดไปอวกาศนั่นเองนะครับผมเราสามารถทับ GPS ได้เลยนะครับผมไปที่งานถูกกฎหมายเลื่อนลงมา อันที่3นะนี่ล่างสุดนะครับ มันก็จะพาเรามาตรงนี้นั่นเองนะเห็นไหม นี่ ก็จะมีจุดขายชุดนักอวกาศอยู่นั่นเองก็ราคา 100,000 บาทเลยนะตอนนี้ผมก็ไม่มีตังค์นะครับมีแค่ 8,000 เอง แต่ตอนนี้เห็นไหมครับตัวหนังสือสีส้มนะเทศกาลเก็บกุ้งได้เริ่มขึ้นแล้วนั่นเองก็เป็นเทศกาลตกกุ้งนั่นแหละนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทับ GPS ไปได้เลยนะครับผมทับ GPS แล้วก็ไปที่สถานที่ถูกกฎหมาย จากนั้นก็เทศกาลตกกุ้งนั่นเองนะ เทศกาลตกกุ้งก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมก็จะเป็นเหมือนคลองอยู่ตรงนี้นะ และเราก็จะไปด้วยรถคันนี้นั่นเองเป็นรถ ฟรีนะครับก็แจกนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เทศกาลตกกุ้งกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นเนี่ยก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเราสามารถมา โหลดหรือ IP หรือ API ได้เลยนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ งานตกกุ้งนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตรงนี้ก็จะมีร้านค้าให้เราอยู่นั่นเองนะครับผมนี่ จะเป็นร้านค้าตรงนี้นะแล้วก็ทับ BY ไปได้เลยนะครับผมมันก็จะมีของขายมากมายนะครับผมมีเลื่อยตัดไม้ ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมีสบู่แคมป์มีดลากกวางก็มีนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับร้านค้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปจุดแดงก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันเคืองนะมันเคือง เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะครับผมจุดตกกุ้งเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างเลยนะนี่เห็นไหม นี่จะมีเหมือนลูกศรเหลืองๆอยู่นะ แล้วก็ลองกด N ไปเลยคุณไม่มีเหยื่อก็แสดงว่าเราต้อง ไปซื้อเหยื่อก่อนนั่นเองนะครับผมก็เหมือนตกปลานั่นแหละนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อก่อนละกันนะครับ เหยื่อโอเคก็ซื้อไปสักประมาณ200ละกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราลงไปตกปลากันเลยไม่ใช่ดิไม่ใช่ตกปลาพูดเพลินเกินตกกุ้งนะขอโทษด้วยนะครับผมโอเค ก็ตกกุ้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนตกปลานั่นเองเนาะ อุ้ย ถ้าได้ยินเสียงฟ้าเราก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะตอนนี้ฝนกำลังจะตกนั่นเองนะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคก็ตอนนี้ได้กุ้งขาวมา1ตัวแล้วนะอุ้ย มันจะมีสุ่มด้วยเหรอ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ดูเหมือนรถจะรีด้วยนะแต่เราก็ไม่ต้องไปขึ้นรถอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าแต่ละงานเนี่ยมีที่เบิกรถให้เราอยู่นั่นเองนะครับ โอเคเราได้กุ้งกุลาดำอะไรมาเนี่ย กุ้งอะไรมาเนี่ย ผมไม่รู้นะผมไม่รู้จักกุ้ง แบบนี้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมขอตกไปก่อนละกันนะครับผมตกไปแบบว่าน่าจะ 10-20 ตัวนะเดี๋ยวเราจะไปขายกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูตอนที่ผมขายเลยก็แล้วกันนะครับ
1 hour later.
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตกไปประมาณ กี่ตัวแล้วเนี่ยประมาณ17 ตัวนะครับนี่เห็นไหมก็ได้กุ้งกุลาดำเนี่ยมา9ตัวเลยนะผมไม่รู้ว่ามันราคากี่บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ที่ตลาดนั่นเองนะก็ทับ GPS ไปได้เลยนะครับผมจากนั้นก็สถานที่ทั่วไปแล้วก็เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับมันจะมี ไหนอะตลาดใหม่นั่นเองนี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดใหม่เลยก็แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเบิกรถกันก่อนเลยนะนี่เห็นไหม รถฟรีนะแบบแรงๆไปเลยนะครับผมเราก็ สามารถขับได้เลยนะก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็อย่าลืม เข้ามาได้ที่ Discord เองเห็นไหม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตลาดนั่นเองเนาะเมื่อกี้ผมหลุดนะครับก็เลยตัดมาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ ตรงนี้ก็จะมีท้าตัวต่อตัวนะท้า1-1นั่นแหละนะครับ เข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมี นี่นะ ดูสินค้านั่นเองนะ ว่าแต่ละงานเนี่ย กี่บาทนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ แต่ตกกุ้งผม ทำไมไม่มีเดี๋ยว มีแต่ปลาว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่ ขายกุ้งก็แล้วกันว่าราคากี่บาท ตรงไหนนี่ตรงนี้นะ วิ่งมาฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมอุ้ยทำไมราคามันต่ำจังเลยวะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ได้มา700กว่าบาทนั่นเองนะครับถือว่าเยอะนะ สำหรับผมนะ มันเยอะนิดนึงนะ หรือมันน้อยวะผมไม่รู้นะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับงานตกกุ้งเนาะงานอื่นๆเนี่ยก็จะมีมากมายเลยนะครับผม จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของต่างๆนั่นเองสามารถมาขายได้เลยนั่นเองเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับผมลิงก์ Discord อยู่ใต้ คลิปนั่นเองนะครับก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมและกดติดตามอีกครั้งหนึ่งฮะเพื่อ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมที่อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ อยากเข้ามาเล่นนะก็ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปนี้เนี่ย ไปแล้วครับผม